สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ AJ Autos วันนี้เราจะพาไปชม 2026 BYD Dolphin Mini EV รถไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่กำลังมาแรงในกลุ่มรถเมืองตัวเล็กแต่มีลูกเล่นเยอะเราจะมาดูกัน ทั้งดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในและราคาว่าคุ้มค่าสำหรับคนขับในเมืองแค่ไหน เริ่มที่ดีไซน์ภายนอก BYD Dolphin Mini EV โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็นด้วยรูปลักษณ์ทันสมัย และโค้งมนให้ความรู้สึกเป็นมิตรแต่ก็ล้ำสมัยไฟหน้าเลดและไฟท้ายที่ออกแบบเฉพาะตัวทำให้ดูทันสมัย ส่วนรายละเอียดโครเมียมเล็กๆ เพิ่มความหรูเล็กๆ ตัวรถขนาดกระทัดรัดทำให้ขับง่าย และจอดสะดวกในเมืองแต่ยังคงมีความสปอร์ตเล็กๆ การออกแบบที่ลู่ลม ยังช่วยประหยัดพลังงานซึ่งสำคัญมากสำหรับรถไฟฟ้า ในเรื่องสมรรถนะ BYD Dolphin Mini EV เหมาะกับการขับในเมืองมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีทำให้การออกตัว และการขับขี่ในเมืองสนุก และตอบสนองได้ดีการเร่งความเร็วราบรื่นแม้ว่า จะไม่เหมาะกับการขับทางไกลความเร็วสูง แต่สำหรับการขับในเมืองถือว่าเพียงพอระบบช่วงล่างถูกปรับเพื่อความสบายดูดซาบแรงกระแทกบนถนนขรุขระได้ดีอีกจุดเด่นคือระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่น่าประทับใจ ช่วยให้ไม่ต้องชาร์จบ่อยการชาร์จก็ง่ายทั้งชาร์จที่บ้าน และใช้จุดชาร์จสาธารณะ มาดูภายในกันบ้างแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ภายในกลับกว้าง และทันสมัยการออกแบบเรียบง่าย แต่ใช้งานได้ดีหน้าจอทัชสกรีน เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ใช้งานนำทาง และมัลติมีเดียได้เบาะนั่งสบายมีช่องเก็บของพอเหมาะสำหรับครอบครัวเล็ก หรือคนขับคนเดียววัสดุภายในคุณภาพดีทำให้รู้สึกหรูหราฟังก์ชัน การใช้งานครบถ้วน และยังมีระบบความปลอดภัย มาตรฐาน เช่นถุงลมนิรภัย ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เรื่องราคา BYD Dolphin Mini EV เป็นรถไฟฟ้าราคาจับต้องได้เหมาะกับผู้ที่อยากเริ่มใช้รถไฟฟ้า โดยไม่ต้องจ่ายแพงการดูแลรักษา และค่าใช้จ่ายต่ำทำให้คุ้มค่ามากกับคนที่อยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาใช้รถไฟฟ้า โดยรวมแล้ว 2026 BYD Dolphin Mini EV เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถไฟฟ้าขนาดเล็กดีไซน์สวย ภายในสะดวกสบายขับในเมืองได้ดีและราคาคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าเมือง หรืออยากได้รถเล็กสวยๆสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน